คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยตัวนี้ค่ะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงหนักมากคือหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะค่ะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเขาว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนก็บอกว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อ สัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ ใช่
ค่ะ อ๋อ ความยินดีด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่3ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วมั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็ม100ไปเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย